สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง กิน ส้มตำหรือบ่แม่นส้มตำเด้ ใช่ว่าบ่แม่นกับมันก็แม่น คือตำ พุ่งหมูตำพุงงัวกับ คือตำรวมรวมตำแล้วแต่สัมปะปีอะตำสัมปะปีก็คือมีพุงนะคะสามสิบกีบหรือว่าพุงวัวนั่นแหละ มีปลาเส้นมะคุงนะคะนึกว่าใส่ลงไปเลยแล้วก็ข้าวปุ้น ละลายย้ายห่าง มีสตรอเบอรี่ นะคะแก้เผ็ด นาสตรอเบอรี่อ่ะ อืม มา ผักก็มีคือเก่าผักเก่าผักเมื่อวานกินบ่เบิด เอา เอาเข้าตู้ไว้ ครับ อันนี้หอมหอมแดง หอมแขก เห็นพี่เพิ่นกินน่ะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ มากินไหม เพกา ลองกินเบิ่ง อืม มันจะหวาน อืม ขอเอ่ยชื่อด้วยค่ะ พี่ลี่แซ่บนัว ช่องพี่ลี่อ่ะ แล้วมากมากเห็นแล้วกินคนหน้าแตก อันกินหอมแดง ผู้ใดกินก็เป็นตาแสบคือเรา เนาะพี่ลี่เนาะ อืม เก้าโมงเก้าโมงครึ่ง มื้อนี้ แล้วแม่ออกจากบ้านตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง กระเทียมดอง ไปส่งลูกสาว ไปเอารถ อืม ไปซื้อของ ไปซื้อ กับข้าว กลับมาบ้าน สิบเอ็ดโมงถิ่มซื่อๆพี่น้อง โอ้ยแซ่บ มาเด้อแซ่บอีแล้วค่อย ใส่หมวกเออใส่แน่มักหมวก สีเหล้า แซ่บ ผักกระจอง อืม แค่ข่อยมันคือหะกันอยู่ขวดขวดขวดอยู่เจี๊ยดเจี๊ยดเจี๊ยดเลยพี่น้อง เป็นหยังเนาะบัดนี้ เคยเป็น เจียมดอง ตายบ่มันน่ะ หมู เฮ็ดงานนำกัน ฝรั่งสำหรับพี่น้อง ทั้งฝรั่งทั้งคนไทย เผ็ดอยู่เด้ <coughs> อืมขึ้นจมูกแดงขึ้นเลย เนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกจากทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์อืม แซ่บ อืมมันสิเผ็ด น้ำเผ็ดเด้อ ยุอ่ะตัวยุและตัวช่องเลย ข้าวปุ้นก็มี ยมข้าวปุ้นกันเด้อ เส้นปลา แต่ว่าระหว่างปลากับเนื้อมันเข้ากัน เฮ็ดได้อะ แต่มักอีหยังน่ะ จัดโลดพี่น้องบ่ต้องไปซื้ออีหยังหลาย พิถีพิถันมากมาย มันแซ่บอยู่ที่ตัวเรา อืม กินแซ่บนอนหลับมีความสุขอะพี่น้อง สุขภาพดี แม่นปะ แซ่บ อืม แก้เผ็ด อืม มันก็เผ็ดนี่ก็เผ็ด นี่ก็เผ็ด เผ็ด ยังบ่อิ่ม แต่ก็สิเศร้าก่อนไปหาน้ำกินกันเด้อ พี่น้อง พอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ YouTube นำเด้อจ้า เพจน้องแมว ขอบคุณงามๆจ้า